ตัวนี้เพิ่นห้องไว้225พี่น้องครับนี่เจ้าของอยู่นี่ แต่ เวียดมันสิบ่ซื้องัวทองไปเพราะว่ามันเอาไปเฮ็ด25,000ตัวนี้ทองรับประกันทองเนาะ คมโตเพิ่นมีลูกมาแล้วเคยมีลูกมาแล้วเดี๋ยว
มีลูกตัว
หนึ่งตัวที่สองนี่ทองเพิ่นเด้อ เมตร40 ซ้ำข้าง50ได้อยู่
โอ้เม็ด
ตัวที่สองนี่อุ้ยตัวนี้พี่น้องแม่ม่านเด้อพี่น้องเด้อ ลืมไปว่าตอนแม่ม่านแม่จะว่าแม่ท้องมาบ่ได้แม่ม่านแม่ม่าน เดี๋ยวมันสิออกอากาศบ่ได้อีก <laughs> มันจะมีคำแสลงเด้พี่น้องเด้อโอ้แต่ว่าหูมันใหญ่หน่อยนึงครับติดหูตัวที่สองไปยังครับพี่น้อง โค้งแม่เขาใหญ่น่ะ25พี่น้อง ขอเลขมาให้พี่นี่เด้อ ขอเลขโทรศัพท์
093
หมายเลขโทรศัพท์พี่น้อง093
076
076
9927
9927งวดทางใด
งัวอำเภอเมืองอุบล
เมืองอุบลนะพี่น้องแม่ม่านพี่น้องครับม่านตัวที่สองโคมโตเนาะโคมโตครับเบิ่งพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวเวียดบ่พี่น้องเพราะว่ามันม่านน่ะม่านแต่เดือนเลยเฮ้ยฮู้บ่
ออกสิงหาครับจักมันจัก
สิงหาครับประมาณแล้วอีก โอ้ปานไรพี่น้องครับหลายเดือนอยู่ดอก เบิ่งเอาเดี๋ยวเบิ่งเครื่องกันเด้อ เอ้าพี่สิทธิ์รุ่น มันหางปิดไปแล้ว มันหางแปะไว้น่ะ <laughs> ง่วงเบิ่งไงแต่พี่น้องง่วงมันท้องมันจะหางแปะแปะจิ้มมันไว้น่ะจิ้มมันหดน่ะ <laughs> ตำรานวางใส่ไหนเศร้าหางัวอยู่ร้อยเอ็ดเอ้ยอยู่อุบลน่ะ เบิ่งเอาพี่น้องเด้อตำรามันได้สูงเมตร40กับ50กว่าๆแม่ม่านแม่ม่านงัวอุบลเด้อครับ อุบลคนหลายบ่นัดที่แล้ว
หลาย
หลายบ่ว่าพี่สิไปอยู่วันอาทิตย์นี่สิไปอยู่
พี่น้องเขาก็อยาก
เฮ้ยมาตัวเดียวเท่านี้บ่ เบิดละ
มา10 กว่าตัว
เบิดละเลยเท่านี้เอาแค่นี้พอ ไปให้มันเด้อเดี๋ยวพี่สิลงทั้งเลี้ยวให้มันไวนะ แต่เพิ่นบ่ได้ขายในตลาดกับพี่น้องโทรตามอยู่อุบลพุ่นละงัวพันอุบล
เดี๋ยวรถขากาพวก ด่วนด่วนครับ
วันนี้คือจัง
ไปกับยับรถ
เบิ่งไว้นะ
ครับสำหรับผู้ใดขายอยู่ด้านในเด้อ คนกับบ่หลายปานใดดอก
<laughs> ตัวนี้เพิ่นไหนตัวใดเพิ่นไหนตัวใด
16,000คนนะ
3945โอ้ผมย้ำเรื่อยๆเนาะผมประกาศหลายเทื่อแล้ว
มันก็งามดีเลยเนาะ เสมอดิ
ตัวละ16,000บ่เพิ่นต่อ16,000บ่
ก็แล้ว16,000
งัว7เดือนกว่าเนาะ งัวบ้าน7เดือนกว่า
ครับนี่ พอเพิ่นมา
ตัวละ16,000
บ่16,000สองโต้
ความสะดวกให้เพิ่นขยับรถเข้าตา
โอ้ย
ง่ายๆ
กูหมดเนี่ยเป็นได้สิบ่อ้ายว่าซั่นน่ะ
3945
เบิ่งว่ามันแพงหรือมันถูกพี่น้องพิจารณาเองเด้อ2โต้16,000ก็โต้ละ8,000น่ะ
บ่มีหรอก
บ่มีดอกพี่น้องบ่มีเอามาโลดบ่ต้องกลัวน่ะมันตัวซื้อดอกพี่น้องว่าแอนแทรกเนี่ยมันมีอยู่ทั้งพุ่น แอนแทรกเนี่ยมันเกิดอยู่ประเทศฝั่งบ้านเฮาพุ่นล่ะพี่น้องบ้านเฮาพุ่นล่ะพี่น้องบัดทีนี้คนที่เขาเป็นแอนแทรกเนี่ยเขาข้ามไป ลงเขาข้ามไปทางพุ่นแล้วเขากลับเข้ามาบ่แม่นบ้านเฮาเด้พี่น้องเด้อ
ที่พี่เขาวางแผนนี่ซื้อ
นั่นล่ะ
เขาบริษัทที่พี่เขาวางแผนนะหัวหน้า เขาวางแผนก็ยังไม่ได้ขายหมู
ตัวละ 8,000 ตัวละ 8,000 เลยเนาะ คนต่ออยู่ มาเบอร์มาโทรศัพท์มา เบอร์มา
081ครับ
ครับ
928ครับ
ครับ
1933
ทวนไหม081
081 928 1933
ตัวละ 8,000 2ตัวแม่สาวน้อยเฝ้าโทรมา อย่าเฝ้าขายครับว่าได้กลับบ้านเด้
บ้านติขายครับ
บ่ได้เอากลับบ้านเด้
ตัวละ10,500ครับ
บ้านไหนบ้านไหนสวัสดีครับ
คนใต้ครับสว่างคนใต้ครับ
ได้กี่ตัวแล้ว ยังบ่
เพิ่นให้ตัวละ 8,000 ครับมันขายบ่ได้
ตัวละ 8,000 8,000ตัวละ 8,000 มึงกี่ล่ะ
ตัวละ 8,000 มันขายบ่ได้ครับ
โอ้ยคนสิ <laughs> บ่ได้เอาบ่สูใหม่แต่โรเอสจะไปได้มื้อนี่บ่ไปได้จะไปได้มื้อ ปิด ตลาดโรเอสปิด
เอาปิดต่ออีกอยู่บ่แล้วนี่
ก็บ่ฮู้
ว่าตามผมสืบข่าวว่าไอ้เสาสิฮอดนี่เปิดแต่เสาว่าหันปิด
เนี่ย
เปิดเบิดแล้วตามข่าวว่าเปิดเบิดแล้ว
ก็ลองไปเบิ่ง
แต่ว่าผมบ่ไปมันดอกผมว่ามันไกลๆกว่าสมปอยเนี่ยอยู่ผมอยู่คนใต้
แต่ว่าบ่แน่นอนเด้ บ่แน่นอนเด้ปิดครับปิดครับร้อยเอ็ดปิด
มันแล้วแต่ผู้ใดเสียใหญ่เสียน้อย
เออนั่นแหละเอ้าตัวใดแม่ คอพันตัวใดพอแม่เอ้ย ฮะ หายไปไหน
13,500
พอพันเนาะดึงมันดีๆเบิ่งง่วงมากันนั่นละมาเสาเดียวกันมาจากก้นไส้เต่าเดียวกันเด้อเมื่อกี้ มากันพี่น้องพอพันตัวนี้ แต่ว่าร้อยเอ็ดผมขันเพิ่นว่าเพิ่นบ่มั่นใจเลยพี่น้องแต่ผมเดี๋ยวสิเชียร์อีกทีนึงว่ามันเปิดแถบบ่เพิ่นเนี่ย 16,000ต้นนั้นเฮ้ยต้นนั้นงาม พ่อใหญ่ว่าต้นนั้นสวย ต้นละหมื่นต้นละ 8,000 นี่ ต้นละ 8,000 ของตัวนี่
ครับบ้านเลี้ยงง่ายครับพวกบ้านนี่ ว่าไปใส่ก็ได้ ไทยบามัน
ตัวนี้หมื่น
ยานมาดีครับ ผมเป็นไทยขี้เกียจครับไทยบามัน
ตัวนี้เท่าไหร่ยาย 13,500เนื้อหนังเต็มๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวมันย้อนแสงหน่อยนึงนะจะเตะเอาได้ตัวนี้นะยังเตะเอา เบิ่ง พอพัน 13,000งัวนี่ประมาณ5-6 เดือนกว่าๆพอพัน 13,000ตัวนั้น 8,000 เนาะ ตัวนั้นแม่สาวตัวนั้น 8,000 เนาะ
ตัวนี้11,000
เออ โอ้ผิดโตผิดโต เอาเบอร์ตัวนี้ไหมผมได้ไหมเอาเลขตัวนี้ผมเบอร์ตัว 13,000เบอร์ด้วยกันเอามาอีกรอบนึง
เบอร์เดียวกัน
เอามาอีกรอบนึงเบอร์ใหม่
08
08
1928
08
1928
08 1928
1933
1933 13,000 พ่อซื้อตัวนี้พี่น้องก็ไปเลี้ยงอนาคตของเรา โอ้ ตัวนี้คือโหดแต่ว่าตัวนี้วะ ไม่ยางหลังยางไปใส่มาสองคน
โอ้ยยางหาไปใส่แต่มัน
เมื่อแล้วบ่
ซื้อมา
โอ้
หางัวไปเขาเขียงต่อ
บ่
ขายแต่เนื้อต้มแล้วพี่เอ้ย
เนาะ อ่านเป็นเหนือหมดเลยตัวนี้มันนั่นหน้าที่นี่อ่านเป็นเหนือหมดเลยไหมสิงามมาได้กันตามปลอมจะเหนือหมดเลย
ขายได้แต่เนื้อต้มยังว่าเนื้อบ่ต้มขายบ่ได้
เนื้อตบอย่างเดียวเลยพี่น้อง โอ้ยคันเลย ก็เป็นสื่อกลางไปซั่นแหละพี่น้องครับอันใดมันสิมีประโยชน์สำหรับ พี่น้องเกษตรกรก็สิพยายามเว้าให้พี่น้องสบายหู บ่ตั๋วบ่ต้มครับช่องโชคดีนะคันว่าดีก็คือดีคันว่าบ่ดีก็คือบอกว่าคันว่าบ่ดีก็สิบ่เว้าก็บอกว่ามันก็ อุ้ยตัวนี้ ม่วนเดี๋ยวนี้บ่คือเด้นี่นะ มันอยู่ผู้เดียวจังซี่นี่ใช่ไหม <laughs> ถอยก่อน อ่ะ พักกล้องไปมันฮ้อนแล้วครับ พี่น้องครับบัดนี้อยู่ไทยอยู่ตะวันตกสนาม วันตกสนาม มีเหลืออยู่โตตัวนี้น้อยหน่อย สามแม่สาวมาเลยเนาะ ได้คลิปหนึ่งพอดีเลยครับ พี่น้องโชคดีสิพยายาม ลงทั้ง Facebook ก่อนเด้แล้วก็ไปไล่หลายๆตอนเอาเนี่ยจะได้เพราะว่ามื้ออื่นสิบ่ได้เฮ็ดงานเพราะว่ามื้ออื่นมันร้อยเอ็ดเขาก็ปิดตลาดอ่ะ ครับบ่ได้ไปก็สิเฮ็ดงานผมนี่ล่ะปุ๋ยเด้อพี่น้องปุ๋ยเพชรตองคิงออกแล้วเด้ นายนี่ขายปุ๋ย <laughs> ถึงตัวเท่าใดแม่สาว ครับ คู่นี้ 10,700 ตกตัวละ ไปหาเอาเองพี่น้องคู่นี้เด้อสองตัวแม่สาวน้อย สาวน้อยตัวนี้เป็นง้อไทยไทยน้อยไทยน้อยทั้งสองตัวเลย เอา คู่นี้แล้วอีดำเมียบักตาลล่ะ 8,700 ถือหรือไม่น้อยหนึ่ง 8,700 บาท อ่ะ เปิดกันเลยพี่น้องเป็นง้อตัวนี้เอ้ยตัวนี้เขาทายตัวนี้มันสูงดี ใส่เลยผมมาที่นี่ใส่เบอร์มา
098
098
570
570
9824
9824 10,700เนาะ ตัวนี้มือเอ้ยตัวนี้8,700ครับ ห่วยท้ายไปทำไมแดดออกแห้งเลยบัดนี้ <laughs> แดดแล้วบัดนี้เอาพี่น้องที่ตะวันตกเครื่องมันฮ้อนมันดับไปไหม ไป จางไม่เลยพี่น้องเอาได้คลิปอีกจัก โอ้ยนั่งนี่ใส่หัวงึกๆไว้ก่อน งัวถ้ามันใส่หัวงึกแล้วมันแนมตาคนแนมตา ต้องย่างนี้เร็วมันสิต่ำ ไปเบิ่ง
ไปดอกมันเปลือง
ปูด พระเวสสันดรไหลไปไหน
3,700ครับ
พระเวสสันดร
ครับผม
3,700รอคือคนขายเลยเนาะ
รอทุกคนขายครับ
พระเวสสันดร3,700ตัวผู้น้อย
3,700
ปาด
เขตอำเภอขุขันธ์ส่งฟรี
<laughs> ส่งฟรีเหมิดแม่นบ่
ครับผมเขตอำเภอขุขันธ์ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีเหมิด
จากนี้ไปขุขันธ์100 กว่าโลครับ
คำว่าส่งฟรีเหมิดนี่ฟังให้ดีก่อนก็คือบ่ได้ส่งไหนส่งฟรีเหมิดก็วางซั่นนะฟัง
ส่งฟรี ครับ
<laughs> ตัวผู้เหมิด ตัวผู้เหมิดเอาผูคักๆพี่น้อง 3,700 เดี๋ยวทีนี้ไป
ครับ 3,700 ครับ
มีบ่ต้นของไผนั่นน่ะ
ต้นไหนของหมอนั่น
เอาเบอร์มาถึงมาใส่แล้ว0
0990
0 9 0
1530
1530
89
ครับ หอยเลี่ยนเด้อพี่น้อง
ครับ ฮะว่า3,700แล้วเขาตีต่อจักบาทนอแล้วแต่เขาแม่นบ่ โอ้คันอยากได้ เขตอำเภอขุขันธ์3,700นี่ส่งฟรี อ๋อคันอยากได้เจ็ดก็คือ
ตัวไหนไล่ไปไหนตัวไหนไล่ไปไหน
นี่บ่
เออ
แม่ลูกบ่
ไม่รู้เขามาดำ
แม่ลูก8,500
8,500
ครับ
ซื้อ8,500แถมตัวนี้ได้บ่ <laughs> เอาเบอร์มาใส่แล้วเอาเบอร์มาใส่แล้ว
เบอร์บ่
เออ
064 831
064 831
2886ครับ
2886
ครับขุขันธ์เขตขุขันธ์ส่งฟรีครับ
เหมาไปนำกันเด้อตัวนี้เด้อของตัวนี้เหมาไปกัน
ครับครับไปน้ำกันครับนี่ครับ
เออ
ครับน้ำกันครับสามตัวนี่ ครับโทรสอบถามได้ครับ
ประมาณนี้พี่น้องเด้อคันแถวนี้ส่งได้พี่น้องครับ
ครับครับ
เท่าไหร่หลายคลิปแล้วเท่าไรจนอ้อม เอ้า ยังไม่เลยเว้ย
ใส่บ่ซื้อ
นี่หมาน
สารวุฒิ หมอเสียวผมเดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้มาตลาดสารวุฒินะ
คนขายออนไลน์
เพิ่นขายอยู่แต่ว่าขายบ่ค่อยได้ซุมื้อ เริ่มอยู่แล้วขายบ่ได้
ว่าน้ำมันรถเห็นหน้าดีกว่า
บ่มันมาตลาดวันนี้บ่พิการมาว่าซั่น บ่ค่อยได้มามื้อนี้บ่ได้มา
บ่ คันว่าหลายบ่หลายก็หลายอยู่ได้พี่น้องมันก็ได้ อันนี้คือคอกควายของเวียด มันก็ซื้ออยู่พี่น้องครับซื้อ เอาอีนี่คือยิงแขวตอนนั้น ครับคอกควายพี่น้องครับคะแนนอยู่พี่น้องครับ ซื้อก็ซื้ออยู่ซื้อถือคือเก่าแต่มื้อนี้ก็ งัวควายเขา บ่แน่นคือทุกนัด ครับ พี่ เหมือนกันพี่น้องลอตเตอรี่ได้มันเรียกออก
แล้วตอนไหน
เอาเบิ่งกับพี่น้องครับ ได้ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ แน่นแน่นล้ำรวมนะ
Chắc bộ ngon đây luôn đây. Có đủ bộ ngon không? Bộ con to. Bộ ngon đây đủ. To thôi, to thôi.
เตรียมขึ้นงัวแล้วเพิ่นเอ้ยขึ้นควายออกละ เดี๋ยว
Hàng đà đi ba hàng đà bỏ đây cái hàng đà nhỏ nhỏ hàng này to mà. Ơi, như này như vậy.
ปึ๊บ เขารวมๆเขาบ่เต็มโอ้ต้นบักใหญ่เลยเห็นว่ามันก็ยังซื้อตัวอ้วนอยู่เก่าอยู่ ตัวอ้วน กำลังจะขึ้นง่วงครับพี่น้องครับ
ไอ้ร้อนร้อนร้อนโอ้โอ้
บ่ประท่าแม่นบ่
ไปเบิ่งเร็วเบิ่งเร็ว
เสือไหนเขาเแมวแมวแมวไป เอามาหลายตัวเอามา ได้ครับ
คุณอ้วน
เรื่องเงินนั่นวันไหว
มันก็เก่งมันจำง่วงมันได้นะมันเขียนเขาอ่ะ คุณ หูอยู่ดอกไป พี่น้องครับ สู้กันนะพี่น้องครับเดี๋ยวมันก็ดีเองดอก
เฮ้ยเบิ่งเจ้าประจำอยู่กับเป็น FC เจ้าอยู่เลย
ครับขอบคุณมากคุณพ่อนั่นเรียกว่า FC เขาทักมา เอาหูบ่ละช่องของหยังล่ะ ฮะ
ต้องยังบ่นี่เปิดพ่อให้โทรศัพท์เบิ่ง
เนี่ย ช่องโชคดี YouTube Thailand คันถามว่า FC ถามว่าของไหนเราจำบ่ได้ว่าซั่น
บอกไปแน่ว่าเบียดมาแล้วเบียดมาแล้ว
มาแล้ว
อย่าบอกแห้งไร
แต่ว่าก็ เวียดมาแล้วแต่ก็ซื้ออยู่ซื้อถือคือเก่า
ฮะ
ซื้อถือคือเก่า
ผมจะมาขายของให้อย่าบอกว่าเวียดเขา
<laughs> ยิ้ม เอาก็ซื้อมันซื้อถือมันก็ซื้ออยู่
เรื่องยังไง
ดีกว่ามันบ่มาเด้ถ้าบ่มาแฮ่งหนักหนักกว่าเก่ามันซื้อถือ
แม่นแม่ ว่าฉันบ่มีเลยมื้อนั้นในคอกบ่มีเลย
บ่มีเลยมื้อนี้มาพี่น้องมันก็ซื้อถือคือเก่าพี่น้องเพราะว่าเป็นหยังก็สิแจ้งนิดนึงเพราะว่าเขามีต้นทุนในการขนส่งนี่ขนย้ายประมาณตัวละประมาณ4,000 ถึง 5,000 บาทตัวนึง กว่าง่วนเดี๋ยวนี้สิฮอดประเทศเขานี่ 4-5,000 กว่าบาท 7,000 เลยบ่ บ่ถึงประมาณ 4-5,000 นั่นล่ะค่าขนตัวนึงก็ บ่น้อยเด้ขนไปอีก
ค่าคนมันบ่แพงหรอกค่าด่านค่าหยังมันหลายอย่าง
โอ้ยโสหุ่ยมันหลายเฮาก็เข้าใจเขาอยู่ สู้กันไป ดู ทีมงานวัยรุ่นสร้างโต้นง่อยอยู่บนหลังรถเตรียมขึ้นง่วล่ะไปเจอกันด้านหน้าครับผมขอบคุณนัดนี้มื้อนี้ก็โอเคอยู่ คันเทียบเป็นปริมาณก็คือ เหยียบขี้เขาเถอะวะ คันอยู่ในปริมาณกับอยู่ในเกณฑ์ 60% น่ะได้ขายกันน่ะ ได้ซื้อขาย 60% บ่ถึง100เอาบ่ถึง100ไทยซื้อเวียดซื้อเอ้ยไทยซื้องัวน้อยเวียดซื้องัวใหญ่ท่องให้ขึ้นใจครับ